คุณโดนัลด์ทรัมป์เขาพูดอย่างนี้ แทนที่จะไปใช้นโยบายการขึ้นภาษีของไบเดน ผมจะให้คุณ Trump middle class lower class business class นะฮะเขาบอกว่าผมเนี่ยให้พวกท่านไม่ว่าจะเป็นชนชั้นกลาง ชนชั้นรากหญ้า หรือแม้กระทั่ง business class นะ business class นี่มันเหมือนเครื่องบินเลยนะ <laughs> ไม่เรียกชนชั้นสูง จะลดภาษีให้ทุกๆชนชั้น ไม่ว่าคุณจะเป็นชนชั้นกลาง ชั้นรากหญ้า ชั้น business class ผมก็จะลดภาษีให้ทุกคน สุดๆเลยนะ มาแบบก็หาเสียงกันสุดๆเลย อเมริกากำลังจะลดภาษีแบบหนักๆ อย่างนี้หรอ The biggest tax cut นะฮะ concern ที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะ เมื่อรัฐบาลลดการจัดเก็บภาษีแบบสุดๆกันไปเลย แล้วจะมีงบประมาณเข้ามาไหม ไม่มีนะฮะ พอไม่มีขึ้นมาแล้วทำไง รายได้ไม่มี มันก็มีอยู่2ทางก็คือไปออกบอนด์ไปขอกู้มา ตรงนี้บอนด์ก็ท่วมท้นแล้วนะ หรือไม่ก็ต้องปริ้นเพิ่มขยายเพดานหนี้นะ สุดท้ายมันก็กลับมาอีหลอบเดิม งั้นน่าสนใจนะ มองไปก็ต้องมองกลับนะฮะ มันเอามันอ่ะก็ใช่นะฮะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าสุดท้ายแล้วมันก็วกกลับมาเรื่องพิมพ์เงินเพดานน่งเพดานหนี้อีกเช่นเคย ส่วนฝั่งของไบเดนถึงแม้จะเพิ่มภาษีแล้วก็ใช้เงินเยอะนะ เพิ่มภาษีแล้วก็ยังไม่พอ ก็ยังจะต้องต่ออีกนะ ก็ยังต้องใช้เยอะอีกจนกระทั่งต้องขยายเพดานหนี้นะ เพราะว่ามันต้องไปจุนเจือเรื่องของสงครามนอกประเทศด้วยนะ มันก็มีหลายหลายส่วน เพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดที่ต้องเรียกว่าน่าเป็นห่วงแล้วกันสำหรับสหรัฐอเมริกานะฮะ การใช้เงินที่ขยายเพดานหนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ